สวัสดีค่ะทุกคนพบกับดี้นะคะที่ Nattapa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะดี้ก็พาทุกๆคนมาเที่ยวที่วัดบ้านไร่นะคะ แล้วก็ข้างหลังเรานี้นะคะ ก็คือจะเป็นวิหารเทพวิทยาคมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเข้าไปดูวิหารเทพวิทยาคมกันค่ะ ไปค่ะ
ชมวิหารนะคะกลับลงมารับรูปถ่ายกับด้านได้เลยค่ะสนใจร่วมทำบุญถ่ายรูปไว้ชมตัวอย่างได้นะคะ
นี่ก็จะเป็นวิหารเทพวิทยาคมนะคะ
เรามีตัวอย่างรูปถ่ายชมอยู่ที่ศาลาทางขึ้นวิหาร
แบบสวยงามอลังการมากนะคะ
มาเที่ยววัดบ้านไร่ค่ะก็ถ่ายรูปกลับไปเป็นที่ระลึกค่ะร่วมทำบุญถ่ายรูปกับทางวัดได้ค่ะร่วมได้ร่วมบุญกับได้นะคะ
สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ร่วมของทางวัดค่ะออกมาสวยงามเต็มๆแบบนี้เลยค่ะใบละสามสิบบาทค่ะใบห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ก็ถ้าข้างๆของวิหารเทพค่ะก็ จะมีพญานาคอยู่แล้วก็จะเป็นคลองนะคะเหมือนขุดคลองรอบๆของวิหารเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะคิวยังว่างนะคะเดินเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะที่กล้องได้เลยนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วก็เดินขึ้นชมวิหารได้เลยค่ะ
ก็ สวยมากๆเลย นี่ก็จะเป็นทาง
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาถึงใหม่นะคะ
เยี่ยมชมวิหารสวยมากๆเลยค่ะ
ก่อนขึ้นชมวิหารลงทะเบียนก่อนขึ้นให้ด้วยนะคะ ค่ะที่โต๊ะสีน้ำเงินเลยนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ส่งตัวแทนหนึ่งท่านลง
อันนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้จะไม่มีพญานาค แต่ว่าศาลาตรงข้ามตรงนู้นนะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณที่เอ่อเอาไว้ให้อาหารปลากันนะคะ เราก็กำลังเดินขึ้นไปค่ะเพื่อนๆ อ๋อ <laughs> ไม่รู้เห็นกันไหมโอ้โหใหญ่มากเลย
ไปบูชาดอกบัวด้านในครับไปกราบสักการะไปปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อด้านในได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะอันนี้พอถึงแล้วนะคะก็จะมีบริเวณให้เราถอดรองเท้านะคะ ก็คือจะเลือกถอดรองเท้าวางไว้เลยนะคะ
อ่าเชิญเลยจ้ะ
ถ้าเดินเข้ามานะคะ ก็คือจะหันหน้าเข้าเนี่ย ก็คือจะที่ถอดรองเท้านะคะ ก็จะอยู่ด้านขวามือของทุกๆคนนะคะ แล้วก็ถอดรองเท้ากันนะคะ เข้ามานะคะ ด้านหน้านะคะ เราก็จะเห็นเป็นองค์พระอินทร์นะคะ ท่านก็จะมีอยู่สององค์ด้วยกันนะคะ องค์แรกถ้าหันหน้าเข้าเนี่ยก็คือด้านขวามือนะคะ ท่านจะ เป็นองค์ที่ช่วยในเรื่องของเมตตาบารมีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของค้าขายนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่แบบเราก็พยายาม <laughs> เห็นกันไหมคะ องค์หนึ่งส่วนอีกองค์หนึ่งนะคะ ท่านจะถือดอกบัว ท่านแรกเมื่อกี้ถือดาบนะคะ ท่านที่สองถือดอกบัวจะ ในเรื่องของปัญญาบารมีนะคะ ทุกคนก็สามารถไหว้ขอพรจากท่านได้นะคะ เข้ามาทางด้านในค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะ เราไม่ได้ต้องจุดธูปจุดเทียนเนาะ เขาก็จะมีดอกไม้ไว้ให้แบบบูชาแล้วก็วางเฉยๆไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ในส่วนที่แบบว่าขอเอ่อเอาเหรียญนะคะ แล้วก็มาขอพรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ คือที่นี่นะคะจะมีสี่ชั้น ชั้นสองจะเป็นห้องแบบเอ่อห้องพระวินัย ห้องพระวินัยปิฎกนะคะ ชั้นสามก็จะเป็นห้องปริธาเอ่อเป็นห้องอภิธรรมปิฎกนะคะ ส่วนชั้นสี่ก็จะเป็นห้องดาดฟ้า แล้วมันมีชั้นใต้ดินด้วยนะ เมื่อกี้บอกทุกคนผิด เดี๋ยวเราจะไปชั้นใต้ดินกัน ก็คือจะเป็นชั้นบาดาลนะคะ เขาจะจำลองโลกใต้บาดาลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น ชั้นบาดาล เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็จะเป็นทางลงนะคะ อืม นี่นะคะก็จะเป็นจำลองเป็นชั้นบาดาลมานะคะ บรรยากาศก็ จะประมาณนี้ นะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ตอนแรกเราว่าเราจะไม่ขึ้นชั้นสอง ชั้นสาม แล้วก็ชั้นสี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนใจละ ไหนๆมาละ ก็เดี๋ยวลองขึ้นเนาะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ เราก็ขึ้นชั้นสองกัน ไปเลย นะคะ ขึ้นลงบันไดนะคะ ให้ชิดซ้ายนะคะ ทุกคน นี่นี่อันนี้จะเป็นก็จะเห็นดอกบัวที่ว่าเมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่า จะทุกคนจะมาโยนเหรียญนะคะ แล้วก็ขอพรตรงนี้เนาะ อันนี้ถ่ายให้ดูจากมุมสูง นะคะ ถ่ายให้ดูจากมุมสูง ค่ะ อันนี้ก็คือถ่ายให้ดูลงไปดูข้างล่างจากมุมชั้นสองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นต่อไปค่ะ นี่นะคะก็คือจะเป็นภาพเกี่ยวกับมีเทวดานางฟ้านะคะ เป็นปริศนาธรรมนะคะ เนาะ ถ่ายให้เพื่อนๆทุกๆคนดู จำกันได้บ้างไหมเอ่ยว่าคือใครกันบ้างนะคะ จริงๆก็เหมือนเป็นรูปภาพคนเลยเนาะ โนดราม่านะทุกคน เราแค่อยากจะให้ทุกคนได้แบบชมความสวยงามของวัดนี้ด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือทางขึ้นชั้น คือทางขึ้นแต่ละชั้นนะคะ ก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นไปจนถึงสี่ชั้นนะคะ ทั้งสองข้างทางอย่างที่ดี้ได้บอกทุกๆคนไปนะคะ ก็คือจะเป็นปริศนาธรรมทั้งสองข้างทางเลยนะคะ แต่ละ ฝั่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวแต่ละแต่ละแบบแต่ละบทนะคะ ใครก็ใครว่างอยากจะมาเยี่ยมชม อยากจะมาทำบุญก็ลองมาดูนะคะ นะคะ นี่ก็จะแบบแต่ละแต่ละที่ก็คือจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบวนขึ้นไปเรื่อยๆ จะไม่ได้มีชั้นแบบเป็นหยุดเป็นชั้นลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ ก็คือจะวนวนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เอาทุกคนเราเข้าใจผิดนะคะ ก็คือทางที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะเป็นทางสำหรับขึ้นชั้นสอง ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสองแล้วนะคะ เราเพิ่งอยู่ชั้นสองเอง แต่เรารู้สึกแบบเฮ้ยเดินแบบ ขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศของชั้นสองค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะขึ้นที่ชั้นสามกันนะคะ พระอภิธรรมปิฎกค่ะ ก็ทางขึ้นชั้นสามจะแตกต่างจากขึ้นชั้นสองนะคะ ก็คือชั้นสามก็จะเป็นบันไดแต่ว่ารอบๆก็ยังเป็นภาพปริศนาธรรมอยู่เนาะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นสามนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศชั้นสามนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ นี่เป็นบรรยากาศชั้นสามค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีรูปหลวงพ่อคูณนะคะสำหรับคนที่อยากจะบูชานะคะ ก็สามารถที่จะมาบูชา รูปนะคะ หลวงพ่อคูณตรงนี้ได้ นะคะ ชั้นสามจะมีบรรยากาศประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตู้เสี่ยมเซียมเซียมซีนะคะ ก็คือจะมีอยู่ทุกชั้นเลยนะคะ ก็ใครสนใจก็จะมาเสี่ยงเซียมซีก็ได้นะคะ ให้เขย่าสามครั้งนะคะ แล้วก็เทลงแล้วก็ดูหมายเลขคำทำนายที่ตู้นะคะ แล้วก็ค่าเซียมซีนะคะ ก็คือจะร่วมทำบุญกับทางวัดนะคะ ก็สิบบาทนะคะ ทุกคน จะมีแบบให้หยอดเหรียญอยู่นี่สิบบาท นะคะ นี่เป็นตู้เซียมตู้เซียมซีจะมีเกือบทุกชั้นนะคะ ชั้นนึงก็จะมีหลายตู้เหมือนกัน ไปต่อที่ชั้นสามกันค่ะ เอ้ยโทษค่ะ ชั้นสี่ชั้นสี่ก็คือจะเป็นดาดฟ้าประทานพรมาค่ะ เรามาที่ชั้นสี่กัน ก็ถ้าใครสูงก็ต้องระวังศีรษะหน่อยนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะต้อง มันมีระดับเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นสี่ก็มาปุ๊บก็จะเจอตู้เสี่ยงเซียมซีอีกแล้วนะคะ ชั้นสี่ก็คือจะเป็นชั้นดาดฟ้าเหมือนกัน ก็คือจะมาให้ขอพรหลวงพ่อคูณนะคะ ตรงนี้นี่เองนะคะ นะคะ เราก็จะมาขอพรหลวงพ่อคูณกันนะคะ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า มันก็ด้วยความที่เราก็ แบบ เนี่ยค่ะ อันนี้จะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็มาขอพรหลวงพ่อคูณท่านได้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายให้ ให้เห็นนะคะทุกคน เห็นไหมคะ โห ถ้าไม่เห็นต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายภาพแล้วอินเสิร์ตให้เห็นนะคะ
ภวัตวันตรายโย สุขี
ก็ตรงนี้นะคะ ก็เราก็จะเอาดอกไม้มาถวายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นสายสิญจน์ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะต้องเราควรต้องจับสายสิญจน์นี้นะคะ ก็คือจะใส่หัวเป็นมงคล นะคะ แล้วก็ไหว้ขอพรท่านนะคะ
ยุวันโน สุขัง พลัง ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง
ก็ตอนนี้เราก็ขึ้นทัวร์ทั้งหมดสี่ชั้นแล้วนะคะ เราก็มาด้านหลังค่ะทุกคนมาด้านหลังนะคะ นี่ก็จะเป็น ด้านหลังนะคะ นี่ตรงข้างๆบันไดก็คือจะสวยมากเลยนะคะ จะเป็นจระเข้เขา นะคะ หรือชลวันเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็ให้ทุกคนดูก็ถ้าเรียกไม่ถูกก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอ้ เนี่ยค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น นะคะ ก็จะแบบ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ วิหารก็คือจะแบบเป็นขุดสระแล้วก็อยู่กลางสระน้ำนะคะ ก็จะมีเทพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลัง เป็นสระแล้วมองไปรอบๆนะคะ นี่ก็คือจะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เราอยู่กันด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ก็พาทุกๆคนมาดู นะคะ นี่ก็จะ พาทุกๆคนมาดูนะคะ ก็ตรงจริงๆข้างหลังอ่ะจะเป็นห้องน้ำ อันนี้จะ เป็นทั้งห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชายนะคะ คนละฝั่ง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ อ่ะทุกคนคะ ก่อนกลับนะคะ อย่าลืมแวะมาไหว้อัฐิหลวงพ่อคูณกันนะคะ นี่ก็จะกลับไหว้อัฐิหลวงพ่อคูณก่อนนะคะ ก่อนกลับกันด้วยนะ เพื่อเป็นสิริมงคลกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะคะ ตรงนี้ก็จะอัฐิหลวงพ่อคูณก็จะอยู่ด้านในนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้นะคะที่ก็พาทุกๆคนนะคะมาทัวร์วัดบ้านไร่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ เข้ามาเข้าวัดทำบุญกันนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณขอขอบพระคุณทุกๆคนมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกคนค่ะ